สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสิพามาเฮ็ดหมกหน่อไม้เนาะค่ะ มาเบิ่งนำกัน หมกหน่อไม้ของยายก็สิมี ยายก็สิตำข้าวเบียร์จ้ะพี่น้อง ข้าวเบียร์ ก็ตำพริก พริกกับข้าวเบียร์ใส่นำกันจ้ะ นี่ก็น้ำยานางแล้วจ้ะพี่น้อง ยายใส่น้ำยานางแล้ว ยายก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเนาะ นี่จ้ะ ประมาณ 2 ทัพพีจ้ะ แต่ยายก็ใส่เกลือแน่แล้วเด้อเนี่ย ยายก็ใส่เกลือแน่แล้ว คนๆ เข้ากันจ้ะพี่น้อง ก็สิมองบ่เห็นแน่เนาะ โอ้ย <laughs> อ่ะ เนี่ย คนเข้ากัน เอาเฮ็ดกินเองดอกจ้ะ ยายเฮ็ดกินเอง ยายบ่ใส่เนื้อเด้อ ยายบ่ใส่เนื้อหมูจ้ะ เพราะว่ายายบ่มักกินเนื้อ ยายหมกหน่อไม้ อันนี้ก็ผักกะแยง ผักกะแยงจ้ะ เนี่ย ผักกะแยงบ้านเฮา ยายมักกินแบบว่าหมกบ้านๆ แบบบ่มีเนื้อจ้ะ บ่มีเนื้อสัตว์ บ่มีเนื้อหมู บ่มีเนื้อหยัง ยายก็สิเอาใส่เลย ใส่หลายๆ เลยจ้ะ ใส่ไปเลย นี่จ้ะ นี่ ยายก็สิหมกแล้วบัดทีนี้ ยายคนเข้ากันได้ที่แล้วเนาะ มาจ้ะ มาหมกนำกันเด้อ เอ้า ยายเฮ็ดกินเอง ยายบ่ค่อยใส่เนื้อ พวกเนื้อหมูเนื้อหยังดอก เพราะยายบ่ค่อยกินเนื้อจ้ะพี่น้อง นี่ ยายก็สิหมกบ้านๆ ใส่ผักกะแยงนั่นล่ะ หมกกินคือบ้านเฮานี่นะจ๊ะ บ้านยายกินแบบนี้ล่ะ แต่บางคนเขาเจ้าก็ใส่เนื้อหมูเนื้อหยังอยู่จ้ะ แต่ยายเป็นคนบ่ค่อยมักกินพวกเนื้อ คันหน่อไม้ก็หน่อไม้เพียวๆ โลดพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ยายบ่ค่อยถนัดปานใดดอก กินได้เล็กน้อย พวกปูปลานะ นี่จ้ะ ยายก็หมกได้สามหมกแล้ว รอลุ้นกันไปนำกันเนาะจ้า ทีนี้ยายเฮ็ดแล้ว เอาไปนึ่งนำกันจ้า ยายก็ตั้งน้ำไว้แล้วเนาะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ก็รออันให้มันสุกก่อนเนาะ เดี๋ยวยายสิมาเบิ่ง อัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งจ้ะ รอให้มันสุกก่อนจ้ะ นี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งนำกัน โอ้ อายควันฮวนๆ บาดนี้ นี่แหละจ้ะ โอ้ย มือเดียวถ่ายเองเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ฮ้อนๆ เลย มาจ้ะ มาเบิ่งนำกันดูว่าจั่งใดเนาะ เดี๋ยวยายแกะให้เบิ่ง นี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งนำกันเด้อ นี่ใกล้ๆ เนี่ย ฮ้อนๆ เลย หอมผักกะแยงแฮงจ้า นี่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าทางใดกินแบบใดยายบ่ค่อยฮู้เนาะ แต่ว่ายายกินแบบนี้จ้ะ ฮ้อนๆ เลยจ้ะ จ้า คลิปนี้ยายก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะ เอาไว้พบพ้อกันอีกคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ